สวัสดีครับ ให้มันผอมที่รุ่นเราวันที่ 30 วันนี้ก็จะเป็นรายงานผลของเดือนแรกนะครับ ของเดือนพฤษภาคม ก็ตอนนี้เป็นเวลา 7:35 น.ตื่นตั้งแต่ 5:30 นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนสลบไปเลยตั้งแต่ประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆ จริงๆสลบไป2รอบ แบบว่าโอ้โหแบบว่าพออดนอนแล้วก็เมื่อวานอดข้าว แล้วก็ไม่ใช่อดข้าวหรอกเราก็กินอะนะ แต่ว่า เป็นวันแรกจะบอกไม่ใช่วันแรกสิ เป็นวันเดียวที่ทำได้ต่ำกว่า 1,000 กิโลแคลก็ได้อะ อย่างนั้นนะครับ ทีแรกว่าจะอดมากกว่านั้น แต่ก็อะก็กินไปนะครับ แล้วก็ต่ำกว่า 1,000 กิโลแคล แล้วก็ไปตีแบดมา ตีแบดเสร็จง่วง โอ้โห กว่าจะขับรถกลับบ้านได้ เกือบไม่รอดนะครับ อ่ะ มาสรุปกัน ก็น้ำหนักอยู่ที่ตอนเริ่มต้นนะครับ 139 ก็ชั่งเมื่อเช้านะครับ เหลือ 136.5 ลงไป 2.5 กิโล ใช่ 2.5 คำนวณมาแล้วนะครับ ก็ระหว่างเดือน เนี่ยมีต่ำสุดประมาณ 135.5 ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณวันที่ 20 กว่าๆนะ แล้วก็ ช่วงปลายเดือนนี้เข้าใจว่าน่าจะอดนอนกับ อดนอนกับอะไรอะ กับไม่สบายอ่ะไม่สบายนี่คือเป็นหวัดนะครับประมาณสักประมาณที่กว่าๆแล้วยังไม่หายนะครับ มีน้ำมูก เมื่อวานน้องขออภัยเพราะว่าเสียง ไม่ชัดเลย เสียงแบบแย่มากนะครับ เมื่อวาน วันนี้เลยต่อไมค์แล้วต่อไมค์อย่างดีนะครับ ต่อไมค์อย่างดี แล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้ OBS นะครับ จากเดิมใช้ Camera อันนี้เปลี่ยนเป็นใช้ OBS แล้วก็ต่อไมค์เข้าเลยครับ ก็เสียงรอบนี้น่าจะดังขึ้นพอสมควร แล้วก็ ชัดขึ้นกว่าเดิมน่าจะ มากเลยแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปวันที่ 30 นิดนึง วันที่ 30 เมื่อวานนะครับ ก็อย่างที่บอกตั้งใจทีแรกตั้งใจว่าจะกินน้อยสุดๆแบบว่ากินแต่น้ำนะครับ ก็ตอนเย็นจะไปตีแบดก็เลยกินนมไวตามิลไปนะครับ แล้วก็ ประมาณ รวม 2 อันประมาณ 350 แคลนะครับ แล้วก็กินขนมปังชิ้นละ 5 บาทนะครับ ไปชิ้นหนึ่งนะครับ ขนมปังไส้ถั่วแดงนะครับ ก็เป็น 350 กิโลแคล แล้วก็ไปตีแบดอ๋อ มี น้ำนมข้าวโพดด้วยกล่องหนึ่งนะครับ ก็เป็น 450 กิโลแคลนะครับ แล้วก็ตีแบดกลับมาก็มีกินตัวนี้ กินในตัวมะเขือเทศ มะเขือเทศมันคือมะเขือเทศที่เอามาบดนะครับ มะเขือเทศไอ้ที่ เลือกอันที่มันไม่ได้ปรุงครับ เป็น original นะครับ ก็กินไปประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ กินมะเขือเทศไป แล้วก็มีตัวชิปนะครับ ชิปที่กินกับมะเขือเทศ ชิปแบบทอดแบบไม่มีน้ำมันนะครับ ก็คือจริงๆมันคือมันฝรั่งแหละ มันฝรั่งอบนะครับ ก็ ตีไปสักประมาณเท่าไหร่อะไปสักประมาณ300 300 400อะตีไป400ก็ได้นะครับ เพราะนั้นรวม2อันก็ประมาณ850กิโลแคล เมื่อวานก็เป็นวันแรกที่ไม่ได้เจอวันแรกไหมต้นเดือนจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นวันที่กินน้อยกว่า 1,000 นะครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักมาก็ได้ สรุปเดือนนี้ลงไป 2.5 กิโล เหลือได้ประมาณ1 ใน 4ของที่ตั้งใจไว้ตอนแรกนะว่าจะลงสัก10 โลนะครับแต่ก็ พอดูเรื่องอาหารการกินว่าเรากิน ก็กินเกิน 1,000 ไปเยอะอยู่นะครับแล้วก็ อะไรหมายถึงคำว่าเยอะอยู่นี่คือเกือบทุกวันเลยแทบทุกวันเลยครับกินเกิน 1,000 หมดเลยแล้วก็ออกกำลังกายตอนนี้อาทิตย์เดือนนี้ไปตีแบด2ครั้งได้ไปตีแบด2ครั้งอย่างอื่นยังไม่ได้ออกมีไปเดินมีอะไรบ้างนะครับแต่ก็ ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เป็นรูทีนที่สม่ำเสมอนะครับ ก็ สรุปเดือนนี้ก็ ถือว่ายังไม่เข้าเป้านะครับยังไม่ดีแต่ก็ เดี๋ยวเดือนหน้าต้องทำให้ ก็ควรต้องดีขึ้นนะแล้วก็ มันจะมีเรื่อง เดือนหน้าทำอะไรดีเดือนหน้า ตั้งเป้า 1,000 จะตั้งเป้า 1,000 กำลังคิดอยู่กลัวตั้งแล้วทำไม่ได้ ตั้งไปก่อนนะครับตั้ง 1,000 ไว้ก่อนนะเหมือนเดิมนะครับคงไว้ก่อน แล้วก็เรื่องออกกำลังกาย โอเค ตอนนี้ไปตีแบดมา2วันเนี่ยก็ร่างกายสดชื่นนะครับแบบว่าเวลาไปออกกำลังกายเดี๋ยว เอาไงดีเอาที่แบบตั้งแล้วทำได้โอเคก็เป็น อาทิตย์ละกี่นาทีเดีย มัน150นาทีใช่ป่ะขั้นต่ำโอเค cardio ก็150นาทีนะครับก็ถ้าเกิดว่า4วันก็4 4 16ถ้า5วันก็30นาทีก็150นาทีนะครับเป็น cardio เดินเดิน30นาทีนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่ได้กินเวลาอะไรเยอะนะครับอาจจะแค่ซักผ้าเพิ่มนะครับ จริงช่วงไม่ออกกำลังกายก็ดีนะมัน ไม่ต้องมาซักผ้าคำว่าซักผ้าคือเวลาออกกำลังกายอะครับแล้วเหงื่อจะเยอะพอเหงื่อออกเยอะเราไม่สามารถเก็บเสื้อผ้าไว้ได้เราต้องเอาเสื้อครับมาแช่น้ำแล้วก็ ซัก น้ำเปล่ารอบนึงแล้ว ก็ตากเลยนะครับตากเลยเสร็จแล้วตากแล้วก็พอมันแห้งก็เก็บใส่ตะกร้าผ้าตะกร้าผ้านี่คือตะกร้าผ้าซักนะครับ แล้วพอเราถึงรอบซักเราก็เอาไปซักตามปกติ คือถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วเราไปผึ่งไว้อะคือต่อให้ผึ่งให้แห้งอะเหงื่อมันเยอะมากแล้วมันรู้สึกว่ามันซักไม่สะอาด นะครับก็ประมาณนี้ ก็นั่นแหละโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับก็ของเดือนแรกก็ผ่านไปแล้ววันนี้ที่31เมื่อวานนะอัปเดตทีสิทธิ์นิดนึงเมื่อวานได้ อาจารย์เขาสรุปหัวข้อมาแล้วนะครับอาจารย์ทางญี่ปุ่นก็ เรียกว่าประเด็นที่เรากังวลมากๆเลยมา2อาทิตย์เนี่ย พอรู้สึกว่ามันติดมันขัดอะไรเงี้ยนะแบบว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่นะอะไรเงี้ยโอเคอาจารย์เขาโอเคแล้ว ว่าเป็นหัวข้อนี้นะอะไรเงี้ยก็คือกระชับได้หัวข้อที่ค่อนข้างกระชับนะครับแล้วก็ อยู่ในสโคปนะครับประมาณนั้นก็เรียบร้อยไปเรื่องวันที่ก็สรุปเป็น เดือนธันวานะครับแบบนั้นก็ต้องเลื่อนแหละเพราะว่าตามเอกสารเขานับตั้งแต่วันที่เราคุยกันก็คือมันถ้าส่งวันนี้ก็ยังไม่ทันอยู่ดีนะครับก็ยังไงก็ต้องตามเอกสารเขานะครับแบบนั้นก็ยึดตามเอกสารนี่คือไปเร็วที่สุดเท่าที่จะ ทำได้นะครับ แบบนั้นณวันที่เราเริ่มวันที่ 20 พฤษภานะที่เราเริ่มคุยนะครับ จริงๆ ถ้ารู้งี้อ่ะรู้งี้อีกแล้วรู้งี้ก็อาจจะคุยเร็วกว่านี้นะครับ แต่ก็นั่นแหละ จริงๆมัน process ปกติไง แค่ว่าเหมือนรอบนี้พอ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันมีเงื่อนไขบางอย่างมาเกี่ยวข้อง เช่น ไม่ใช่เช่นหรอกเงื่อนไขก็คือว่าพอเป็นนักศึกษาป.ตรีเนี่ย สถานะคือ student แต่พอ เป็นป.โทปุ๊บสถานะเราไม่ได้มีสถานะ student อย่างเดียว เรามีสถานะเป็นเรียกว่าเป็นพนักงานบริษัทเอกชนด้วย เขาจะมีเรื่องที่เราต้อง declare ต้อง เรียกว่าต้องแจกแจงไปแล้วก็เซ็นโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่อง conflict of interest อะไรเงี้ยครับว่ามันไม่ได้ว่าอะไรยังไงได้แค่ไหนอะไรเงี้ยครับแบบนั้นมันก็เลยมีความเรียกว่ามีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็อ่ะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็happy โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ ว่าวันนี้เสียงน่าจะดีแล้วนะครับ เพราะว่าใช้ไมค์ ไมค์อย่างดีเลย ปกติไม่ค่อยได้ใช้ครับเดี๋ยวมันเก่า อ่ะโอเคครับ ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยว เริ่มต้นเดือนหน้า ต้องลดต่อไปนะครับ โอเคสู้ๆไปแล้วครับ สวัสดีครับ